วันนี้เราอยู่กับนี่เลยเป็นชุด mouse แล้วก็ keyboard จากแบรนด์อะไรครับ
S-GEAR
เขาเป็นแบรนด์จาก
นะครับ
เป็น House Brand ก็คือเป็นแบรนด์ทำเองจาก
อ่าครับ
SYNNEX เป็น
ก็คือเสนอทำเอง
ใช่เป็น distributor คอมเนาะชื่อดังเลย
อ่าใช่ครับก็ ตอนนี้ก็ใหญ่สุดแล้วแหละเนาะ
ครับเราก็มา ดูกันเลยดีกว่าเป็นแบบไร้สายด้วยนะเขาส่งมาให้รีวิวแล้วก็มาสักหน่อย นี่เอาไปถือเล่นก่อน มีตัว keyboard แล้วก็ mouse
บอกว่าตัวเนี้ยสีสวย
ใช่
ผมได้มาแล้ว
โอเคครับทั้งกล่องมี2อย่างคือ keyboard กับ mouse นะ เรามาดูกันที่อะไรก่อนดี mouse ก่อนหรือ keyboard ก่อนดี
mouse อะไรพี่
นี่ mouse เป็นแบบเนี่ยทรงเนี้ยทรงเล็กๆบางๆส่วนตัวนะผมไม่ชอบทรงนี้
ใช่ใช่ใช่
<laughs> คือ
มันสะดวกแค่พกพาอย่างเดียว
ใช่แต่คือเป็นคนมือใหญ่อะคือทรงเนี้ยผมจะใช้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ถามว่ามันก็ยังดีนะเพราะว่ามันตรงเนี้ยข้างหลังอะมันจะหนาขึ้นหน่อยทำให้มันมีแบบว่ามีที่จับอะ
ใช่ อ่า
ผมเจอบางแบรนด์นี่คือผมไม่สามารถ เอานิ้วเขมือบมันได้เลย
คือ ก็ต้องแลกกันนะเพราะว่าจะเอาถ้าจับถนัดมันก็จะเปลืองที่หน่อย
ใช่
อ่า
นะครับแล้วก็ มาดูกันคือตัวนี้อย่างแรกนะเป็น ปุ่มแบบ Silent
อ่า
กดแล้วแทบจะไม่มีเสียงเลย
นี่กดแล้วนะ อันนั้นมามามา เอามาไปจ่อยใกล้
นี่คือกดแบบคนทั่วไปเขาใช้กันนะ ไม่ได้แบบกดเถื่อน ก็เบาไหมผมเคยใช้ที่เบากว่านี้แต่ถามว่าโอเคไหมโอเคนะใช้งานทั่วไปไม่รบกวนคือไปใช้ตามพวกร้านกาแฟห้องสมุดอะไรเงี้ย
อ่ะ
หรือในที่ทำงานเนี่ยเสียงไม่รบกวนแน่นอน แล้วก็ตัวลูกกลิ้งแนวนี้เป็นยางแท้ๆคือผมชอบเจอบางแบรนด์ที่มันราคาถูกอ่ะ มันจะเป็นพลาสติกแล้วมันจะใช้ไม่สนุก
เออจริงจริง
อันนี้เป็นยางแล้วก็ feeling การหมุนดีด้วย
ใช่ใช่มันติดมือ
นะ ใช่เปิดมานี่นะครับตัวนี้ก็จะมี
ใช่ตัวรับ
ตัว รับนะเป็นตัวคลื่น 2.4 ก็คือตัวเนี้ยต่อเข้าคอมใช้
มีอันเดียวแต่ว่าใช้ร่วมกันสองอัน
แล้วก็ใส่ถ่านนะครับเป็น 2A 1 ก้อน
อ่า
ซึ่งผมจำได้ว่าเขาให้มาด้วย
ใช่ครับให้มาด้วย
แต่คุณขโมยไปใส่รีโมท
<laughs> ให้มาด้วยคือไม่ต้องกังวลเขาให้มาแล้ว
อันนี้ keyboard นะก็เป็น keyboard แบบ เน้นพกพา
อ่า ใช่ใช่
ไม่มี numpad นะ layout แบบโน้ตบุ๊กอะ layout แบบโน้ตบุ๊กจอเล็กอะจอ14 นิ้วอย่างเงี้ย แล้วก็ข้างหลังนะใส่ถ่าน ผมไม่มีเล็บอะได้ละ
มันจะแกะยากนิดนึง
มันก็จะมีช่องที่สำหรับใส่ไอ้นี่มา
ไอ USB
ใช่แต่ว่าเนื่องจากว่าตัวเดียวมันใช้2ตัวเลยอันนี้ก็เลยแบบมีช่องเปล่าๆเอาไว้
ใช่ นี่ถ้าใครไปนอกสถานที่ก็แบบสมมติจะเอาแค่
เฉยๆ
keyboard อย่างเดียว
ไปแค่นี้พอใส่อย่างนี้ไปได้
อ่าใส่ไม่ได้
นะ mouse ก็ใส่ตัวนู้นไป
อ่า
นะถ่านนะครับตัวนี้หน้าตา เหมือน 3A เลย
เฮ้ย
3A จริงด้วยเป็น 3A 2ก้อน
ผม รู้สึกนะว่าทำไมอ่ะ ผมคิดว่าทำไมไม่ใส่ไหมที่เขาเลือกที่จะใส่ mouse อ่ะ เพราะว่า mouse คือสิ่งแรกๆที่เราจะหยิบออกไปใช้อย่างโดดเดี่ยวนอกบ้าน
ใช่
เพราะว่าโน้ตบุ๊กก็มี keyboard อยู่แล้ว
ถูกต้อง
สมมุติถ้าอยู่ๆผมเปิดแกะกล่องมาแล้วแบบอุ้ยรีบรีบ ยก mouse ไปเลยเปิดมาอ้าวเฮ้ย อยู่ที่ keyboard แน่ๆเลย เอ้ยเขาก็คิดมาแล้วในระดับหนึ่งนะ
แต่ ตามตรงนะคือผมเริ่มใช้ปุ๊บเนี่ยผมไม่เคยแกะจากคอมเลย <laughs> ตัว
<laughs>
keyboard นะครับก็นี่เขามีปุ่มเปิดปิดอยู่ข้างหลัง
ใช่ครับ
นะ
อันนี้ไม่มีปุ่ม
คือใส่ถ่านปุ๊บติดเลยแต่จริงๆพวกนี้มันจะเป็นแบบพอไม่ใช้นานๆมันจะเข้าสู่โหมดประหยัดไฟ
ใช่ อ๋อ
นะ แล้วก็ปุ่ม keyboard ก็นี่เป็นกึ่ง silent อ่ะไม่ดังมาก
ครับ
แล้วก็มีคีย์ไทยลงชัดเจนสวยงาม
คือมันเป็นอย่างกึ่งเทอร์เรนไม่พอนะมันยังมีแบบระดับ
ระดับการกดสูงระดับหนึ่ง
กดอ่ะ คือมันแบบปึ๊บปึ๊บเลยอ่ะคือแบบผมอ่ะคือถ้าเกิด มาคนที่ใช้แมคคา
อืม
จะรู้สึกเข็ดนิ้วเลย
อืม
เพราะเรากดแล้วมันกดลงแรงไงแต่แบบนี้มันกดแบบมันจะสั้นสำหรับเราเรารู้สึกมันสั้น
อ๋อ
ใช่
ผมนะ สูง
สูง
<laughs> ผมใช้ keyboard โน้ตบุ๊กวางเชียบ <laughs> อันนี้ก็เขามีคีย์ไทยมาให้นะแต่ก็นิดนึงนะผมคิดว่าคีย์นี้มันแบบ มันควรจะคมได้มากกว่านี้ในการปริ้นนะ
อ่า
คิดว่าควรจะคมเทียบกับโลโก้ S-GEAR กับตัวหนังสือเห็นไหม
อ่า
แต่ที่ชอบอีกอย่างคือคีย์มันอ่ะมันจะเป็นแบบ
อืม
บุ๋มลงไปเป็นรูปเป็นรอยนิ้วอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยผมชอบมัน
อ่าใช่ใช่ เห็นไหม มันเป็นร่องนิ้วให้สัมผัสมันจะดีโอเค
สัมผัสดี สัมผัสดีแต่แบบ เสียดายตรงที่ว่า พิมพ์ไม่ค่อยคมเท่าไหร่มันควรจะคมได้มากกว่านี้อ่ะ
เออแล้วเขา ใช่ใช่
คือไม่ใช่ไม่คมนะนี่ก็คมแบบเห็นชัดเจนดีแต่ถ้าได้มากกว่านี้มันจะดีมาก
เฮ้ยเขามีไฟบอกสถานะแบตด้วย นี่ อยู่ข้างบนนี่เล็กๆตรงนี้นะ โอ้ยเล็กๆเลยเนี่ยเป็นไฟแสดงสถานะแบต
เป็นแบบว่า mouse keyboard เวอร์ชั่นพกพาสำหรับคนพกพาไปนอกบ้าน
ใช่
ไม่ได้พกพาเล่นเกมพกพาไปทำงานด้วยนะ
คือมันพยายามที่จะ บางสุดเท่าที่จะบางเท่าที่มันจะทำได้แล้วแหละผมว่าเนี่ย
อ่า อือฮึ คิดว่าราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเท่าไหร่อ่ะผมว่า
ผมให้เดา ผมให้เดา
ถ้าตี
590ครับ
ผมตีก็แบบ699 799ประมาณนั้นน่ะ
290
<laughs> ที่จะปั่นเหลือเกิน อ่ะผมบอกก่อนแล้วกันอ่ะ ตัวเนี้ยรับประกัน SYNNEX
อ่ะ
2 ปี
ครับ
เสียเขาบอกเปลี่ยนใหม่เลยจำได้อยู่
อ่า
ราคาอยู่ที่ mouse และ keyboard เลยนะ690 บาท
เฮ้ยโอเค
อืมโอเคโอเค
โอเคนะราคานี้ work work คืออันนี้ที่ผมชอบประกัน 2 ปีเพราะอะไรรู้ไหม
เอาอะไรครับ
สิ่งที่ผมจะทำพังอ่ะคือ mouse
อ่า
พังอ่ะก็คือ double click กดแล้วกลายเป็น double click ใช่ไหมแล้วผมอ่ะเป็นบ่อยมากเลย
อืมใช่ใช่
mouse อ่ะประมาณปีครึ่งอ่ะผมจะเป็นตลอดเลยแล้วผมก็ซื้อใหม่ทุกทีเพราะ mouse ผมประกัน1 ปี
มันต้องประกันมันต้องพังพร้อมกันสองอันหรือเปล่าถึงจะเปลี่ยนให้
ผมว่ามันคงจะพังอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะ <laughs> ซึ่งผมเป็นคนที่แบบเปลี่ยน mouse ปีครึ่งต้องซื้อใหม่แล้วเพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะ บางคนอาจจะไม่พังแต่ว่าที่ผมพังบ่อยนี่บอกเลยเพราะว่าผมเป็นคนพกไปไหนมาไหน
อ่า
แล้วมันเหมือนมันโดนกดทับอะไรแบบนี้นะมันก็เลยพังนะ
จริงครับ
ผมก็เลยคิดว่าประกัน2ปีคุ้มผมมีโอกาสสูงที่จะได้ใช้ประกันของเขา
เราไม่ต้องคือจุดรับประกันเนี่ยที่รับเคลมเนี่ยของ SYNNEX ก็มีเยอะ
หลากหลาย
อ่า
ไกลบ้านผมด้วยประเด็น <laughs> นะราคาก็โอเคเลย690
<laughs> ใช่ใช่
บาทนะอยู่ในช่วงที่แบบเฮ้ยกำลังดีไม่แพงไม่อะไรเกินไป ก็ไปดูกันครับของ S-GEAR นะครับเดี๋ยวเราแปะลิงก์สำหรับสั่งซื้อไว้ที่คำอธิบายคลิปนะครับไปกดกันได้
แล้วก็ S-Gear เขาก็จะมีบอกกันก่อนเขาก็จะมีแบบเป็น gaming gear อะไรมานะคนก็ซึ่งเป็น
ครับ
S-Gear แหละครับ
แล้วก็มี pointer อันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
อ่า
ครับ
นะครับที่ชาร์จด้วยบอก iPad อยู่
ใช่ใช่
นะครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ